สวัสดีค่ะทุกคนแก้วชบาไพรนะคะ ตัวอย่างอีกหนึ่ง EP ค่ะสำหรับเรื่องนี้รักสองเราคู่ของรัชมนและนิวรานะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะเป็นเรื่องสั้นที่ใช้เวลาเขียนไม่นาน แล้วก็สำหรับใครที่ฟังคลิปตัวอย่าง แก้วขอนิดนึงให้ช่วยกันดูโฆษณาหน่อยได้ไหม แค่สั้นๆไม่กี่วิเองนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนผลงานของชบาไพรได้อีกทางหนึ่งค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่รอตอนเดียวจบอยู่ช่วงวันหยุดเดี๋ยวแก้วอ่านให้ฟังค่ะ มีหลายเรื่องเลยที่รอเจาะคิวอยู่นะคะ คือขั้นตอนการเขียนแล้วก็ เรื่องของการ rewrite อ่ะมันไม่นานหรอก แต่ว่าการอ่านเนี่ยยากแล้วก็แก้วใช้วิธีการพากย์เสียงด้วยอะเนาะไม่ได้อ่านแบบเรื่อยๆปกติเหมือนอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ มันก็เลยใช้เวลาในการทำมากนิดนึง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ มาลองฟังตัวอย่าง EP นี้กัน รักสองเราตอนที่3โอกาส ฮัลโหลพี่สุคะมนได้ตารางการเรียนการสอนแล้วนะคะ ทางโรงเรียนเขาบอกว่าต้องมีประเมินก่อนและหลังเรียนด้วยค่ะ เขาถึงจะส่งสอบใบขับขี่ มันจะยุ่งยากเกินไปไหมคะ ถ้ามนมีเวลาจำกัด ไม่นะ โรงเรียนสอนขับรถทั่วไปก็เป็นแบบนี้ ที่ซะอีกที่เขาจะส่งสอบด้วย อย่างน้อยเราก็อุ่นใจไปได้เปาะนึงว่าน่าจะสอบผ่าน จริงไหม ก็จริงค่ะ แต่ว่า คนที่สอนให้เป็น เป็นอะไรจ๊ะ เป็นทอมค่ะ เขาว่าคุณครูของเขาไม่พอ ก็เลยต้องแบ่งๆกันสอน แต่มนไม่อยากเรียนกับ โอ้ย จะเปลี่ยนวันจองก็ขยับไม่ได้ พี่สุว่ามนยกเลิกไปเลยดีกว่าไหมคะ เดี๋ยวว่างๆค่อยมาลงเรียนใหม่ แบบไม่เอาทอม <laughs> ใจเย็นๆค่ะคุณน้อง อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ไหนว่าอยากแบ่งเบาภาระพี่ชายไงคะ ความตั้งใจหายไปไหนหมด ก็โอ้ย ไม่ต้องสาธยาย พี่สุก็เข้าใจดีว่าหมายถึงอะไร ซึ่งก็ไม่ได้จะตั้งแง่ รังเกียจรังงอนอะไรเลย แค่ไม่ชอบตอนที่มีทอมมายืนจ้องหน้าทำตาหวานเยิ้ม หลายครั้งที่ประสบการณ์สอนให้รัชมนถอยห่างคนเจ้าชู้ โดยเฉพาะข่าวคราวที่มีปรากฏตามสื่อต่างๆ เรื่องราวการใช้ความรุนแรง สาวหล่อหรือว่าทอมจึงจัดอยู่ในพวกบุคคลอันตรายสำหรับรัชมน จนต้องโทรมาปรึกษาพี่สุว่าควรทำเช่นไร ที่แรกพบคุณครูสอนขับรถแล้ว เธอแทบจะปฏิเสธออกไป ก่อนไตร่ตรองให้รอบคอบเสียอีก ซึ่งก็นับว่าหล่อเหลาเอาการ แต่ก็นะ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ถ้าทางโรงเรียนไม่ยอมเปลี่ยนคุณครู เธอก็คง รัชมน ฟังพี่นะ สาวหล่อหรือว่าทอม ไม่ได้มีคนเดียวบนโลก คนที่เราเห็นว่าทำร้ายร่างกายคนรัก อารมณ์รุนแรงและไม่น่าคบก็เป็นส่วนน้อย ไม่ใช่ว่าทอมทุกคนจะเป็นแบบนั้น ที่เก่งกาจสามารถสร้างสรรค์ในเรื่องน่าชื่นชมก็มีถมไป เราอย่าโฟกัสที่ส่วนน้อยสิจ๊ะ ซึ่งถ้าเป็นคุณครูสอนขับรถได้ ก็ไม่น่าใจร้อนนะ จริงไหม ค่ะ ก็จริง แต่เราเองนั่นล่ะ ที่ต้องลดอคติแล้วเปิดใจบ้าง เอานะลองดูก่อน ถ้าไม่ไหวก็แค่ถอยออกมา จะดีเหรอคะ ดีสิ พี่ชายของเรากลับมาจะได้ชื่นใจ ดีไม่ดี อาจมีรถให้ขับมาทำงานเอง เพราะพี่เคยได้ยินเขาบ่นๆว่า ถ้ามนขับเป็นจะซื้อให้สักคัน และเพราะไม่อยากให้น้องลำบากนั่งสองแถว ก็เลยต้องแวะมาส่งทุกวัน จริงด้วย พี่มิ้งเคยบอกว่าจะซื้อให้ค่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นตัดเรื่องเพศของคุณครูออกไปก่อน แล้วตั้งใจเรียน ยิ่งเขาส่งสอบใบขับขี่ด้วย ยิ่งสบาย อย่างน้อยเขาก็ต้องสร้างมาตรฐานให้กับโรงเรียน เปอร์เซ็นต์ที่จะสอบผ่านก็มีมาก จริงไหม คำถามติดปากของพี่สุที่ว่า จริงไหม ทำให้รัชมนต้องตอบอยู่ร่ำไปว่า จริงค่ะ รุ่นพี่พนักงานคนนี้เป็นคนมีเหตุผลและเข้าอกเข้าใจการใช้ชีวิต อย่างน้อยก็มากกว่าเธอที่ไม่ชอบสาวหล่อ ไม่ชอบผู้หญิงที่มีบุคลิกหน้าหวั่นเกรง ยิ่งคุณครูสอนขับรถที่เพิ่งจะได้พบด้วยแล้ว ยิ่งตัวใหญ่มาก ค่ะ ก็จริง แต่คุณครูน่าจะสูง180ได้ละมั้ง แววตาก็ไม่ค่อยเป็นมิตรเลย เพื่อพี่มิ่ง มนจะพยายามค่ะ พี่สุค่ะพี่สุอย่าเพิ่งบอกพี่มิ่งเรื่องที่มนแอบมาเรียนขับรถนะคะ เดี๋ยวมนจะบอกเองค่ะ เมื่อวานพี่มิ่งดูเครียดเรื่องงาน มนก็เลยไม่ได้บอก จ้ะ แต่ก็นะ อย่าปล่อยไว้นาน เราก็รู้นี่นาว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ พี่ชายของเรายิ่งเป็นประเภท ค่ะ พี่สุ ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงเท่าคุณครูเรา <laughs> เด็กบ้องเอ๋ย เอาตามใจเราก็แล้วกัน ตั้งใจเรียนนะ สู้ๆ พี่ขอให้ผ่านฉลุย ลุยเลยจ้ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เมื่อพูดคุยพอให้ได้ปรึกษาหารือ และพอจะรู้คำตอบว่าพี่สุต้องเชียร์ให้สู้สุดใจ รัชมนก็กดวางสายอย่างหมดอาลัยตายอยาก ร่างสวมกางเกงยีนขายาวเข้ารูป กับเสื้อสายเดี่ยวที่มีเชิ้ตทับในช่วงสภาพอากาศร้อนระอุ ค่อยๆขยับกลับไปนั่งที่โซฟารับแขก บริเวณต้อนรับลูกค้าของโรงเรียนสอนขับรถ ที่ได้การรับรองจากกรมขนส่งทางบกและสนามฝึกที่มีมาตรฐาน แค่สองข้อนี้ รัชมนก็โล่งใจที่ไม่ต้องฝึกในสถานที่กดดันด้วยเสียงแตร และแออัดบนถนน เฮ้ยเอาวะ บุกมาถึงที่ จะถอยได้ยังไง โรงเรียนที่ใกล้กว่านี้ก็ไม่มีแล้ว แต่ถ้าเขาเปลี่ยนครูให้ได้ ก็แจ๋วเลย ช่วงรอดำเนินการเรื่องเอกสาร รัชมนก็ก้มมองสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมืออย่างลังเลว่าจะโทรปรึกษาพี่ชายดีไหม เพราะการสัมมนารอบนี้พี่มิ่งต้องใช้สมาธิ และเป็นสัมมนาประจำปีที่อาจได้เลื่อนขั้น เธอจึงไม่ควรเอาความคับข้องไปโปะใส่สมองของพี่ชาย กระนั้นก็อดไม่ได้ที่จะนั่งมองรอยยิ้มอันอบอุ่นบนภาพหน้าจอภาพที่พี่มิ่งใช้นิ้วจิ้มแก้มป่องของเธอเล่น และเห็นเป็นเรื่องตลก ชายหนุ่มสวมสูทผูกไทที่ดูแลลูกค้า ดูแลน้องสาวอย่างเธอ ซึ่งปีนี้ก็ดูสู้ผอมที่ทุ่มเทกับงาน จนลืมดูแลตัวเองไปบ้าง ก็นะ พี่มิ่งชอบวิ่งออกกำลังกายยามเช้าอยู่เป็นประจำ คงไม่อ้วนหรือผอมมากไปกว่านี้และเป็นเรื่องปกติที่คนในครอบครัวของเธอไม่ได้มีหุ่นอวบอ้วน ปู่กับย่าก็สูงโปร่งผอมเพรียว สวัสดีค่ะ คุณรัชมน ค่ะ สวัสดี พี่จอยแจ้งเรื่องคุณครูผู้สอนแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่ว่า โทษทีนะคะ นิวติดคุยงานด่วน ก็เลยไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ นิวราค่ะ เรียกว่านิวเฉยๆก็ได้ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ค่ะ ยินดี รัชมน มนค่ะ คือว่าขอโทษที่ต้องถามนะคะ พอดีอยากทราบว่าคุณครูที่จะช่วยสอนมีแค่ที่ติดอยู่บนบอร์ดใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ครูแต่ละคนได้รับการทดสอบ และมีใบรับรองถูกต้อง คุณมนไม่ต้องกังวลนะคะ คุณครูที่นี่ใจดีทุกคน ค่ะ แต่ว่า คนอื่น ไม่มีแล้วเหรอคะ เงียบสงัด คือเงียบแบบชนิดที่ยืนจ้องหน้าอย่างถามหาคำขยายความ แน่ละจู่ๆก็ถามหาครูคนอื่น ทั้งที่มีครูผู้สอนอยู่ไม่กี่คน หนึ่งในนั้นก็คือคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ แล้วค่อยๆนั่งลงใกล้ๆอย่างใจเย็น สาวหล่อหน้าตาดี ผิวขาว คิ้วเข้ม สันจมูกโด่ง ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนค่อนไปทางสีน้ำผึ้ง ซึ่งก็นิ่งมากที่รอฟัง ร่างสูงไม่ได้ผอมกระหล่อง สวมเสื้อยืดสีขาวทับเชิ้ตคอปกสีฟ้าอ่อน ผมสั้นไม่ต่างจากสาวหล่อทั่วไปที่เซ็ตให้เข้าทรง ใบหน้าขาวเนียนเริ่มมีรอยยิ้มแต่งแต้ม และนั่นทำให้รัชมนใจเต้น ทำไมล่ะคะ เรียนกับเราไม่ได้เหรอ เรา ก็ถ้าดูจากตัวเลขบัตรประชาชนที่ใช้กรอกใบสมัคร เราก็เกิดปีเดียวกัน เดือนเดียวกัน ต่างแค่วันที่ จริงเหรอ ไม่ใช่มั้งคะ ทำไม หน้าเด็กจัง ฉันคิดว่าคุณยังเรียนมหาลัย <laughs> ขอบคุณค่ะ เราจะถือว่าเป็นคำชมนะคะ ไหน มาดูกันหน่อยซิว่าปัญหาคืออะไร ทำไมถึงไม่อยากเรียนกับเรา เราอย่างนั้นหรือ คือสถานะที่ครูใช้สร้างความสนิทสนม ด้วยบรรยากาศร่มรื่น ตั้งแต่รัชมนก้าวย่างเข้าสู่โรงเรียนสอนขับรถ ที่มีพร้อมทุกสิ่ง โดยเฉพาะต้นไม้ใบหญ้าที่ช่วยสร้างความสดชื่น รวมถึงรอยยิ้มของสาวหล่อที่ค้อมตัวลงมาวางท่อนแขนของตนบนหัวเข่า ตั้งท่าจะพูดคุยด้วยอย่างไม่เร่งรีบ รอยยิ้มที่สะกดให้รัชมนไม่อาจละสายตา และน่าจะเป็นเสน่ห์ที่สาวหล่อพูดคะขาจ๊ะจ๋านำมาใช้เพื่อหว่านล้อมให้ติดกับดัก ทว่าไม่มีทางใช้ได้กับเธอที่ไม่ชอบ แต่ก็ไม่ได้รังเกียจรังงอน ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่มีความคิดเห็นส่วนตัวว่าคุณครูผู้ชายน่าจะตัดสินใจได้เด็ดขาดกว่า หมายถึงสอนได้ชัดเจนและเข้าใจได้ง่ายกว่าค่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นลองให้เราสอนดูก่อนได้ไหม คุณมนยังไม่ให้โอกาสเราแสดงฝีมือเลย ทั้งที่ผู้หญิงก็ขับรถได้ดีไม่แพ้ผู้ชายเลยนะ แล้วเราเองก็เป็นผู้หญิงด้วยกัน โอกาสอย่างนั้นหรือที่ทำให้รัชมนนิ่งอึ้งกับประโยคที่ว่าเราเองก็เป็นผู้หญิงด้วยกันยิ่งได้เห็นดวงตามีประกายฉายแววมุ่งมั่นเธอก็ยิ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าด่วนตัดสินเร็วเกินไป ซึ่งถ้าลองแล้วไม่โอเค เพราะเราสอนไม่รู้เรื่องคุณมนค่อยเปลี่ยนคุณครูก็ยังไม่สาย มาค่ะมาขับรถเล่นกันดูว่าพื้นฐานของคุณมีมากน้อยแค่ไหนส่วนเรื่องเปลี่ยนครูฝึก คุณมนจะได้สิทธิ์หลังจากที่จบการทดสอบในรอบนี้ แน่นอนค่ะ พูดจบคุณนิวก็ลุกยืนแล้วก้าวออกไปทางประตูออฟฟิศพลางกวักมือเรียกพนักงานให้ช่วยจัดการเรื่องรถสำหรับฝึกซ้อมแล้วกว่าจะผ่านรอบทดสอบก่อนเรียนเธอก็ต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่เหตุเพราะคุณครูใจดีมาก คำพูดคำจาก็ไม่แข็งกระด้างหรือสร้างแรงกดดันให้แม้แต่น้อยตรงกันข้ามคือช่วงที่ลองนั่งข้างๆให้ขับไปเรื่อยๆอย่างไม่เร่งรีบถ้อยคำชื่นชมก็ส่งผลให้คนหวั่นยิ้มออกมาได้แน่นอนที่เมื่อรู้สึกฮึกเหิมความตั้งใจก็เพิ่มขึ้น ถ้าตัดเรื่องขี้ตกใจสิ่งรบกวนจากรอบด้านเสียงแตรเสียงรถเร่งเครื่องคุณมนก็ทำได้ดีเลยนะคะยิ่งตอนที่มีสิ่งกีดขวางแล้วกดเบรกยังมีสติ ยิ่งนิ่มมาก นิวว่าฝึกอีกนิดก็เก่งแล้ว จริงเหรอคะจริงค่ะแล้วปัญหาเล็กๆก็น่าจะเป็นเพราะไม่ได้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ โทษทีนะคะ ตอนนี้คุณมนมีรถหรือยัง ยังค่ะแต่อยากเรียนไว้ขับคันของพี่ชายแล้วก็วางแผนว่าจะซื้อในอนาคตถ้าขับเก่งขึ้นอ๋อ ถ้าอย่างนั้นแค่ตั้งใจซ้อมแล้วลองออกไปขับสนามจริงก็น่าจะผ่านฉลุยไม่ต้องกังวลนะ การขับรถก็เหมือนการเดินทางที่ช่วยให้เราไปได้เร็วขึ้นอย่างมีสติและปลอดภัยหลังทดสอบรอบสุดท้ายเราจะออกใบรับรองให้มนไปสอบใบขับขี่ เฮ้ยได้เหรอ ได้สิคะแต่ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะ โอเคค่อยฮึกเหิมขึ้นมาหน่อย ซึ่งถ้าสอบผ่านจริงๆพี่มิ่งก็คงไม่ห่วงเรื่องขับรถ แล้วก็ ท่ามกลางความเงียบภายในห้องโถงของรถที่ใช้สำหรับฝึกรัชมนที่ได้สบตากับคุณครูผู้ใจเย็นและให้คำแนะนำอย่างสุภาพเธอก็เงียบเสียงลง แน่ละก่อนหน้านี้เธอแสดงท่าทีชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยที่โรงเรียนจัดสรรครูผู้ฝึกสอนไม่ตรงใจแต่ว่าเมื่อได้สัมผัสแล้วไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดเธอก็ยอมรับว่าคุณครูใจดีมาก แล้วก็ ไม่ต้องกลัวเสียงดุๆจนไม่กล้าจับพวงมาลัย <laughs> ไม่แปลก หลายคนที่ฝึกขับรถกับคนใกล้ตัวก็เป็นแบบนี้ ที่เขาคงอยากให้ได้ดั่งใจ แล้วก็หวังดี <laughs> ยังไงกันต่อล่ะ รัชมน แล้วก็นิวรานี่เขาก็ค่อนข้างจะเดาใจยากเหมือนกันนะ แกว่าเขาไม่ค่อยได้เผยอะไรออกมานะคะ ลองติดตามตัวละคร2ตัวนี้ดูนะคะ ว่าจะมีอะไรให้ได้ลุ้นกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังแล้วก็สนับสนุนกันในทุกๆช่องทางนะคะ โดยเฉพาะอีบุ๊กแล้วก็หนังสือเสียง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพกันด้วย บ๊ายบายค่ะ